นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิทาภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจ โดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิง สติ อิทัง โหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทัง อุปปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิง อาสติ อิทัง นะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสานิโรธา อิทัง นิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยา สังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยา ภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวปัจจยา ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกาปริเทวะ ทุกขโท มนัสสุปายาสา สัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกาปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโย โหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขารานิโรโท เพราะความจางคลายดับไป โดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขารานิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโท มนัสสุปายาสา นิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธ โหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้